ก็ต้องมีการดับทุกข์หรือให้ทุกข์ทุเลาเบาบางลง บ้าง ความจริง จะทุกข์ทุเลาว่าชาติชาติเป็นปัจจัย คือการกำเนิดท่านอธิบายไว้ว่า อย่าให้อัตตามันเกิด ความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนนี่อย่าให้เกิดฆ่ามันทิ้งซะว่าอย่างนั้นอย่าให้มันเกิดเป็นตัวเป็นตนเป็นเขาเป็นเรา หลวงพ่อพุทธทาสว่าตัวกูของกูเนี่ยอันนี้เป็นบ่อกเกิดแห่งทุกข์ยิ่งใหญ่
The real suffering is happen in our body, in ourselves, because we make it possible. Therefore, it's not good to make yourself being part of the suffering, because the suffering is inside, and you bring it, it's me, it's mine. Therefore, don't make it, otherwise the suffering is there. Make it less.
ถ้าไม่มีตัวตนความทุกข์ เสื่อมสลายผิดหวังสมหวังไม่มี
If you have no yourself, it won't have any suffering.
ถ้าไม่อย่างนั้นก็ ถ้าไม่อย่างนั้น เราก็จะเป็นทุกข์ตลอดไป เพราะฉะนั้นก็นี่ก็เห็นจะพอสมควรแต่เวลาว่าทุกข์มันเกิดขึ้นมากมายนี้ก็อยากจะฝากว่า เราจะป้องกันแก้ไข อย่างไรก็ดังที่ท่านเจ้าคุณพระราชสิทธิมุนีได้กล่าวว่าเราต้อง ปฏิบัติธรรม จะอ้อนวอนขอร้องอย่างไรก็ไม่ได้ ต้องปฏิบัติธรรม จะเป็นสมถกรรมฐานทำให้ใจสงบใจได้พักผ่อน วิปัสสนากรรมฐานเพื่อเข้าใจ ชีวิตเพื่อจะไม่เกิดอัตตาขึ้น ซึ่งจะได้เสวยความทุกข์ยากมากมายนานาประการ ด้วยสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานสองอย่างนี้ จะช่วย บรรเทาได้จิตใจพักผ่อนจะเกิดความสุข ได้ตามอัตภาพความสามารถของตนเรียกว่า ผู้มีสมาธิก็มีใจเป็นสุขในฌานก็มีสุขอะไรนี้ ถ้าหากมีความเข้าใจแจ่มแจ้งถอนอัตตาหรือทำลายอัตตาฆ่าอัตตาฆ่าชาติไม่เกิดเป็นตัวตนขึ้นมาความทุกข์ต้องสลาย เราท่านทั้งหลายเกิดมาต้องประสบอย่างนี้ก็พยายามที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม คำสอนสัมมาสัมพุทธเจ้าสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานมีรายละเอียดอยู่ในหนังสือแล้ว อยู่ในสำนักครูบาอาจารย์ได้แนะนำพร่ำสอนก็จะได้บรรเทา เบาบาง ในที่สุดก็จะได้ ความทุกข์ลดลง ความสว่างก็เกิดขึ้นความมืดลดลงความสว่างก็เกิดขึ้นทำให้ชีวิตนี่มีชีวา อย่ามีแต่ชีวิตไม่มีชีวาอะไรเลยไหนๆก็เกิดมาแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการฝึกหัดฝึกฝนอบรมจิตใจ เรียกว่าพักใจให้ใจได้พักผ่อนบ้างก็จะมีความสุข เล็กๆน้อยๆตามอัตภาพ อาจจะยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นถอนรากถอนโคน ฆ่าอวิชชาตัณหาทั้งหลายทั้งปวงนี้ได้ก็ ความทุกข์ก็จะ หมดเด็ดขาดลงไปดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายทั้งปวงได้ประสบผลสำเร็จมาแล้วได้แสดงพระธรรมเทศนาประดับสติปัญญาก็สมควรด้วยเวลาสมควรนานแล้วล่ะ สมควรด้วยเวลาขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยอานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยานุภาพแห่งงานมหกรรมมันกุศลยิ่งใหญ่ สวดพระไตรปิฎก9 ชาติหรือนานาชาติ ที่ดำเนินการโดยมูลนิธิพุทธธรรมประทีป ของ โดยมีอุบาสิกาวังโมเป็นเลขาธิการจะดำเนินการได้รับความประทับจากนานาชาติ ในโอกาสครั้งนี้ขอให้ดลบันดาลประทานพรให้ญาติโยมทั้งหลายได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย พ้นเคราะห์เสนียดจังไรวินาศสันตุ ก็ขอให้มีอายุวัฒน์สมบัติบูรณ์สิริภูลพลังสารวรรณโชติยศวานสุขสารทุกท่านเทอญ
ของ